สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรเพื่อนบ้าน คลิปนี้หวยรัฐบาลนะครับหนึ่งกันยายน สูตรเหมือนเดิมนะครับ วันที่ผ่านมาวันที่สิบหกบนออกแปดหกห้าล่างหกสาม สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาก็จะมีเด่นบนเข้าเลขหก เด่นล่างเลขสาม เด่นบนล่างเข้าเลขสาม สองตัวล่างเข้ามาเป็นชุดวัดใจนะครับสาม ตัวนี้นะครับเป็นเลขเด่นของงวดก่อน เด่นบนเข้าเลขหกนะครับเลขหกมาหลักสิบบน เด่นล่างเข้าเลขสามนะครับเลขสามเข้ามาเป็นหลักหน่วยล่าง เด่นบนล่างเลขสามนะครับเข้าหลักหน่วยล่าง สองตัวล่างนะครับจะเป็นชุดนี้ที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองจะเป็นชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ หกสาม สามหก อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ เข้ามาเป็นชุดวัดใจนะครับสีเหลืองขีดเส้นใต้ ผ่านมาแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลข สถิติวันที่หนึ่งกันยายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่านโชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สรุปเลขเด่นนะครับ เด่นบนสองหกศูนย์ เด่นล่าง สามสี่ศูนย์ เด่นบนล่าง สี่ห้าหนึ่ง ก็จะใช้เลขศูนย์นะครับจัดชุดวัดใจทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเอามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา สูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็จะเป็นสองตัวล่างนะครับที่เข้ามา เข้ามาเป็นชุดวัดใจด้วยนะครับเด่นล่างเข้านะครับ คำนวณมาแล้วนะครับได้สามห้าหกแปดศูนย์หนึ่ง นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจนะครับสองตัวบนก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แล้วก็สอง หก กันเบิ้ลสอง สอง หก หก ศูนย์ ศูนย์ ต่อไปสองตัวล่าง ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แล้วก็ สาม สี่ กันเบิ้ลนะครับ สาม สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ทั้ง สองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน สูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกันสองงวดนะครับ สูตรนี้ สิบล่างบวกหน่วยล่าง บวกศูนย์บวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่ง สาม เป็นสามตัวบน เก้า ศูนย์ สอง สาม หก นำทั้งห้าเลขนะครับ มาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ หก เก้า สอง สาม หก สอง สาม เก้า สอง หก เก้า แล้วก็สาม หก เก้า สิบชุดนะครับสำหรับสามตัวโต ขอฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับหวยรัฐบาลนะครับ หนึ่ง กันยายนนะครับ ก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับ มีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน มีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับ ทุกงวดฟรีๆ เน้นกันที่หวยลาวนะครับ กับหวยฮานอย ฮานอยมีทุกวันนะครับ มีให้สองฮานอยพิเศษกับธรรมดา หวยลาวก็มีทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ